Twinflame ความสัมพันธ์ที่ยากจะหาคำตอบกับอัตตาที่ต้องโดนแผดเผา ครับในคลิปนี้เนี่ยฮะสุดท้ายก็ต้องมาพูดถึงเรื่อง twinflame นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมมีการกล่าวถึงเรื่องของ twinflame ในคลิปก่อนๆหน้านี้จะเน้นในเรื่องของการทำพลังงานหยินกับพลังงานหยางหรือว่าพลังงาน feminine กับพลังงาน masculine นะฮะทีนี้วันนี้เองเนี่ยจะมาเจาะ twinflame ให้ลึกขึ้นโดยตรงเลยนะครับผมในคลิปนี้ครับ แนวคิดเกี่ยวกับ twinflame เนี่ยฮะเท่าที่เรามีความรู้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย twinflame ก็มี ความหมายถึงเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่รักทางจิตวิญญาณนะฮะ เป็นเหมือนกับดวงจิตดวงเดียวนะฮะถูกแบ่งออกเป็นสองร่างแล้วสองร่างเนี่ยมาเกิดบนโลกนะฮะมาเกิดบนโลกแล้วก็ให้มีความรักกัน แล้วก็จะต้องมากระเทาะอัตตาซึ่งกันและกันนะฮะซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะฮะรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็มีความดึงดูดกันอย่างรุนแรงนะฮะหรือเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณคู่หรือเป็นความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่ นะฮะลักษณะของความสัมพันธ์แบบ twinflame นะฮะเท่าที่พบอยู่นะครับหนึ่งจะมีการเชื่อมโยงกันที่รุนแรงมากนะเหมือนกันรู้จักกันมานานมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งทันทีที่ได้เจอเลยนะฮะ สองมีลักษณะความคล้ายคลึง และก็มีความแตกต่างอยู่ในตัวเอง จะมีลักษณะนิสัยแนวคิดความสนใจหรือมีบาดแผลทางใจที่คล้ายคลึงกันแล้วก็จะมีจุดที่แตกต่างกันเพื่อมาส่งเสริมแล้วก็มา ท้าทายอัตตาซึ่งกันและกันนะครับผมสามมีแรงดึงดูดที่ไม่สามารถจะต้านทานได้เลยนะฮะ ดึงดูดกันทั้งทางร่างกายอารมณ์จิตวิญญาณอย่างรุนแรงมากนะฮะสี่คือความท้าทายในการเจริญเติบโตนะฮะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคนะฮะเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางใจไม่ว่าจะเป็นปมของ ชาตินี้หรือปมของอดีตชาตินะฮะ ลักษณะของความสัมพันธ์ของ twinflame ข้อต่อไปก็คือเป็นลักษณะของการ วิ่งหนีวิ่งไล่หรือเราเรียกว่า runner กับ chaser นะฮะ จะมี คนคนหนึ่งพยายามที่จะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ที่เข้มข้นนี้ในขณะที่อีกคนพยายามที่จะดึงรั้งแล้วก็รักษามันไว้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็นลักษณะของการกลับมารวมกันหากทั้งสองฝ่ายเนี่ยเติบโตแล้วก็เยียวยาตัวเองได้แล้วอาจจะนะฮะมีการกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่สมดุลมากขึ้นนะครับผม นอกเหนือจากความสัมพันธ์แบบ twinflame เนี่ยในคลิปเนี่ยผมอยากจะพูดถึงอีกความสัมพันธ์อีก2ความสัมพันธ์ที่เราเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ soulmate นะ soulmate เนี่ยจะเป็นบุคคลที่ว่า หรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคู่รักหรือเป็นสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะครับผม จะมีลักษณะการใช้ชีวิตที่เข้ามาเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือกันส่งเสริมการเติบโตนะ soulmate จะไม่ค่อยมีปัญหามากนะฮะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ราบเรียบนะฮะแล้วก็รักกันดีอีกอันนึงนะฮะเป็น karmic relationship หรือความสัมพันธ์ที่เรียกว่าคู่กรรมนะฮะเป็นความสัมพันธ์ที่มักจะเต็มไปด้วยความ ทรมานนะฮะความทุกข์ความเจ็บปวดทำลายซึ่งกันและกันแบบแยกกันออกไม่ได้นะฮะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกเหมือนกับเรา เคยติดค้างหรืออะไรเขาสักอย่างนึงอะแล้วกลับมาเจอกันเพื่อชดใช้กรรมเก่าหรือชดใช้บทเรียนที่ยังไม่จบจากอดีตชาตินะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของความสัมพันธ์ ของ twinflame แล้วก็อีก2ความสัมพันธ์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะฮะทีนี้ยากขนาดเนี้ย twinflame ถูกสร้างมาเพื่ออะไร นะครับผมเรียนแบบนี้ในคนหนึ่งคนเนี่ยจะมีพลังงานหยินกับพลังงานหยาง นะฮะอยู่ในโลกของทวิภาวะหรือโลก 3D ครับผมจะมีทั้งสองด้านนะฮะหรือในตัวเราเองเนี่ยตัวเราทุกคนเนี่ย ก็จะมีด้านมืดแล้วก็มีด้านสว่างอยู่ในตัวเองนะฮะมีจิตใจที่ดีแล้วก็มีจิตใจที่ชั่วร้ายอยู่ในตัวเองนะฮะ สภาวะที่มีสองด้านเหมือนเหรียญสองด้านเนี่ยเป็นสภาวะปัจจุบันของพลังงานในโลกนี้ก็คือพลังงานหยินกับพลังงานหยางนะฮะมีเกิดมีตาย มีสว่างมีมืดนะฮะมีพระอาทิตย์มีดวงจันทร์นะฮะพวกนี้จะเป็นพลังงานที่เป็นทวิภาวะคือมีทั้งสองด้าน ทีนี้ ในช่วงเวลาที่โลกมีการปรับเปลี่ยนพลังงานเนี่ย โลกก็มีความจำเป็นที่จะต้องการคนที่มีพลังงานความถี่หรือมีพลังความถี่ของจิตเนี่ยอยู่ในระดับที่สูง นี้การที่เราคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยอัตตาเต็มไปด้วยการต่อสู้เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ยากนะฮะที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติจนสามารถยกระดับความถี่ของจิตได้ นะฮะ ก็เป็นแผนของจักรวาลในการที่จะสร้าง twinflame ขึ้นมาเพื่อให้คนสองคนเนี่ยเป็นอัตตาซึ่งกันและกันเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่เกลียดเป็นกระจกสะท้อน อัตตาที่มีอยู่เป็นกระจกสะท้อนบทเรียนที่ยังตกค้างเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ทั้งสองดวงจิตเนี่ยที่เรียกว่าเป็นดวงจิตดวงเดียวกันเนี่ย มากระเทาะอัตตาซึ่งกันและกันเพื่อชำระล้างและยกระดับความถี่ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของการมีอยู่ของ twinflame นะฮะ เพราะนั้น twinflame เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้รักกันอยู่ด้วยกันแบบหวานชื่นนะฮะ แต่ twinflame ถูกสร้างมาเพื่อกระตุ้นการตื่นรู้ในส่วนที่ลึกที่สุดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเรานะฮะ twinflame เนี่ยเหมือนกระจกแห่งจิตวิญญาณเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นระดับพลังงานที่สูงมาก แล้วก็มาแล้วเนี่ยยากที่จะไม่ตื่นรู้นะฮะ คนที่เป็น twinflame เนี่ยเหมือนถูกบังคับอัตโนมัติเลยนะฮะ การชำระบาดแผลในใจภายในเนี่ยของกันและกันนะมันกระตุ้นการตื่นรู้ แล้วเขามาทั้งสองคนมาเจอกันเพื่อแผดเผาอัตตาซึ่งกันและกันนะฮะ ซึ่งเนื้อหาของความสัมพันธ์ของ twinflame เนี่ยเรียกว่า เป็นนิยายรักที่ มันยากที่จะ เข้าใจได้จริงๆเลยนะฮะ เพราะว่า ในแต่ละความสัมพันธ์ที่ผมดูทางโหราศาสตร์มาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ว่าเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะรักกัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะถอนความรู้สึกออกจากกันได้นะฮะ เพราะนั้นน่ะหลักใหญ่ๆของ twinflame เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อ กระตุ้นการตื่นรู้ เป็นกระจกเงาสะท้อนความมืดภายในร่างกายนะฮะ แล้วก็เป็นการฝึกที่จะเรียนรู้ในการสมดุลพลังงานชายและสมดุลพลังงานหญิง หรือสมดุลพลังงานหยินกับหยางภายในนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อเขาทำสำเร็จเนี่ย twinflame แต่ละคู่ก็จะมีภารกิจ ทางโลกนะฮะ เพื่อที่ว่าหลังจากตื่นรู้แล้วเนี่ยเราก็ twinflame คู่ twinflame ก็เป็นมีหน้าที่เหมือนเทียนที่จะไปจุด เทียนเล่มอื่นๆให้ส่องสว่างไปทั่วโลกในช่วงเวลาที่โลกอยู่ในช่วงเวลาของความการปรับสมดุลพลังงานอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย คนที่เป็น twinflame นะฮะจะต้องเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่า เหมือนสภาวะที่เหมือนถูกขังอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่มีทางออกนะฮะหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยหรือเข้าไปอยู่ใน relation นี้แล้วเนี่ยเขาก็จะโยนกรรม สิ่งที่เกลียด กรรมเก่า บทเรียนบาดแผลทางใจต่างๆจะโยนประเดประดังกันเข้ามานะฮะ จนกว่าเราจะตื่นรู้แล้วก็ค่อยๆละวางสิ่งต่างๆออกไปได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับมันนะฮะทีนี้ในความสัมพันธ์แบบ twinflame เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ด้านก็คือพลังงานอัตราพลังงานของ masculine หรือพลังงานหยาง นะฮะซึ่ง เป็นพลังงานที่ถ้าเกิดว่าพลังงานอัตราพลังงานหยางที่ไม่สมดุลนะฮะทำงานจากด้านมืดเนี่ยจะแสดงออกมาได้หลายรูปแบบมากเลยนะฮะเป็นแล้วพลังงานหยางเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมากนะฮะเป็นสิ่งที่ ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในผู้ชายเท่านั้นนะฮะพลังงาน masculine หรือพลังงานหยางเนี่ยอยู่ได้ทั้งในเพศหญิงและเพศชาย การแสดงออกของอัตตาของพลังงานหยางเนี่ย จำเป็นจะต้องปล่อยวางเพื่อที่ว่าจะสามารถตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้นะฮะมีอะไรบ้างข้อที่1ของพลังงานหยางเลยคือความต้องการการควบคุมและครอบงำมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นนะฮะเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตานะฮะต้องมีตรรกะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะฮะมีความสามารถในการกดข่มพลังงานเฟมินีนหรือพลังงานหยินได้นะโดยธรรมชาติเลยนะฮะมีการเรียกว่าความจู้จี้จุกจิกนะฮะต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างนะฮะมีความไม่ไว้วางใจ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวไม่ไว้วางใจธรรมชาติไม่ไว้วางใจความสามารถของผู้อื่นมีลักษณะของความเป็นเผด็จการนะฮะ มีต้องใช้อำนาจตัดสินนะฮะโดยไม่สนใจมุมมองของผู้อื่นนี่คือภาวะของการควบคุมหรือพลังงานหยางที่เป็นอุปสรรคต่อการตื่นรู้นะฮะพลังงานมัสคิวลีนข้อ2ที่เป็นอุปสรรคของการตื่นรู้คือการกดข่มอารมณ์นะฮะการกดข่มอารมณ์เนี่ยคือตัวเองมีอารมณ์อะไรเนี่ยจะต้องเก็บกดเอาไว้ไม่แสดงออกโดยเชื่อว่าการแสดงออกทางอารมณ์เนี่ยฮะเป็นสัญญาณของความอ่อนแอนะฮะ มีแต่จริงๆแล้วภายในเนี่ย มีถ้าเกิดมีความเปราะบางอยู่ก็กลัวว่าคนอื่นจะมองเห็นความเปราะบางตรงนั้นนะครับผมแล้วก็แยกตัวเองออกจากสังคมนะฮะเพื่อเว้นระยะเพื่อที่จะจัดการกับอารมณ์ที่ยากที่จะจัดการของตัวเองนะฮะ ข้อที่3ของอารมณ์หรือพลังงานมัสคิวลีนที่ เป็นอุปสรรคนะฮะก็คือการยึดติดกับความสำเร็จนะฮะหรือการยึดติดกับการยอมรับจากภายนอกมากเกินไปนะฮะนิยามตนเองเนี่ยด้วยความสำเร็จนะครับผมจะต้องว่า มีบรรลุเป้าหมายหรือได้รับการยกย่องเท่านั้นนะฮะมัสคิวลีนจะบ้าทำงานนะฮะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานโดยที่ไม่มีความสมดุลเพื่อที่ต้องการจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอยู่ในภาวะที่มีการแข่งขันมากเกินไปต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งต้องการชนะอยู่เสมอนะฮะต้องการไม่ว่าจะแลกมาด้วยความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะสู้ทุกทางนี่คือพลังงานของมัสคิวลีนที่เป็นอุปสรรคนะในข้อที่4นะฮะความต้องการที่จะแก้ไขหรือแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบนะมีพฤติกรรมของการช่วยเหลือ คนอื่นมากเกินไปนะฮะรีบเข้าไปแก้ปัญหาโดยที่ไม่ได้รับการร้องขอนะฮะหรือไม่ปล่อยให้คนอื่นได้เรียนรู้เขาจะรีบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างมีความเชื่อว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของตนเองเท่านั้นที่ถูกต้องนะฮะไม่สนใจแนวทางหรือความคิดผู้อื่นเลยนะฮะใจร้อนต้องการให้ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างรวดเร็วตามใจของตัวเองนะฮะไม่ปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามธรรมชาตินะฮะต้องการวิธีการที่จะรวดเร็วหรือบางทีก็จะหงุดหงิดกับความล่าช้านะฮะข้อ5ของพลังงานมัสคิวลีนนะฮะที่เป็นอุปสรรคต่อการตื่นรู้คือ การขาดความเห็นอกเห็นใจนะฮะแล้วก็ขาดการเชื่อมโยง ความรู้สึกกับคนอื่นให้ความสำคัญกับตรรกะเหตุผลมากเกินไปนะฮะ ไม่ยอมรับประสบการณ์ทางอารมณ์ของผู้อื่นมีปัญหา กับความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดนะฮะแล้วก็เน้นความเป็นอิสระของตัวเองจนสุดขั้วนะฮะยากที่จะขอความร่วมมือหรืออะไรก็ได้นะฮะคือแล้วก็จะโดดเดี่ยวตัวเองนะครับผมข้อที่6ของพลังงานมัสคิลีนที่เป็นอุปสรรคคือความก้าวร้าวและการใช้กำลังนะใช้ความโกรธคนผู้อื่นนะฮะให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะฮะหลายๆครั้งก็หันไปใช้ความก้าวร้าวนะฮะท้าทายนะฮะการแสดงออกที่แข็งกร้าวนะฮะการไม่ให้เกียรติคนอื่นความเชื่อว่าการใช้กำลังเนี่ยหรือการใช้ความเข้มแข็งเนี่ยเป็นวิธีที่จะสามารถบรรลุผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับผม อันนี้คือปัญหาของมัสคิลีนเป็นอัตตาที่จะต้องมาโดนแผดเผานะครับผม นะฮะทีนี้ ใน masculine หรือว่าในพลังงานหยางเนี่ยอัตตาที่ต้องโดนแผดเผาเนี่ยแล้วพลังงานของ feminine ล่ะพลังงานของพลังงานหยินนะฮะที่จะต้องโดนแผดเผาเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะถึงแม้ว่าพลังงานหยินเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนนะฮะแล้วก็เป็นพลังงานแห่งความรักนะฮะแล้วก็ เป็นพลังงานของความเชื่อมโยงแต่อัตตาของพลังงานหยินเนี่ยก็มีความเปราะบางเหมือนกันนะฮะและเป็นอัตตาที่ก็จำเป็นต้องปล่อยวางในพลังงาน feminine เนี่ยพลังงานหยินเนี่ย สิ่งที่ยึดอยู่มีอะไรบ้างข้อที่1ของพลังงาน feminine ที่เป็นอุปสรรคในการตื่นรู้คือการยึดติดกับการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ดูแลคนอื่นมากเกินไปนะฮะการที่ไม่สนใจความต้องการของตนเองนะฮะ ให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่นจนกระทั่งละเลยความต้องการของตนเองทำให้ระยะยาวเนี่ยนำไปสู่ความเหนื่อยล้านะฮะนำไปสู่ความน้อยอกน้อยใจแล้วก็ไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอยู่ในใจนะฮะการรู้สึกผิดเมื่อดูแลผู้อื่นได้ไม่ดีนะฮะเชื่อว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ย พลังงาน feminine จะต้องดูแลทุกคนให้ได้ดีนะฮะจะรู้สึกผิดนะฮะหากไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะฮะแล้วก็การสร้างอัตลักษณ์ของการเป็นผู้เสียสละตรงกันข้ามกับ masculine นะฮะ feminine นี่เขาอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยหรืออัตตาของเขาเนี่ยจะเป็นอัตตาของผู้เสียสละนะฮะจะรู้สึกว่า คุณค่าของตนเองขึ้นอยู่กับความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะอุปสรรคข้อที่2ของพลังงาน feminine ในความสัมพันธ์ของ twinflame คือการยึดติดกับความรู้สึกและอารมณ์มากเกินไปนะปล่อยให้อารมณ์ครอบงำอารมณ์พัดพาไปง่ายๆนะฮะขาดความสามารถในการสังเกตอารมณ์ตัวเองแล้วก็ปล่อยวางอารมณ์ของตัวเองนะฮะสร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะฮะ ไปขยายผลอัตตาทางอารมณ์นะครับผมขยายความรู้สึกนะฮะปรุงความรู้สึกต่างๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อบั่นทอนจิตใจตัวเองนะฮะ feminine จะมีความรู้สึก เหมือนกับขาดความรักแล้วก็ สร้างเรื่องขึ้นมาที่เหมือนกับว่าต้องการการยอมรับในเรื่องความรักต้องการให้คนอื่นรักนะฮะแล้วก็ใช้ไม่ได้ใช้กำลังนะฮะแต่ใช้ความรู้สึกเพื่อควบคุมคนอื่นนะฮะการแสดงออกทางอารมณ์เพื่อเรียกร้องความสนใจหรือให้ผู้อื่นทำตามนะฮะการแสดงออกของ feminine จะแตกต่างกับ masculine ในข้อ 3 ของอุปสรรคของ feminine ในการ เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของ twinflame และการตื่นรู้เนี่ยคือการยึดติดกับการเชื่อมโยงความสัมพันธ์มากเกินไปจะกลัวการถูกทิ้งนะฮะ กลัวต้องการการยอมรับจากผู้อื่นนะฮะต้องการความรักจากผู้อื่น ไม่ยอมอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่เป็นมีภาวะของการพึ่งพาทางอารมณ์จากผู้อื่นนะฮะจะมีความรู้สึกไม่สมบูรณ์ไม่เติมเต็มนะฮะหากว่าความสัมพันธ์หรือว่าการคาดหวังให้คนอื่นเนี่ยรักตนเองเนี่ยผิดหวังนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์ยอมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับผู้อื่นได้ทุกอย่างเลยนะฮะจนทิ้งความเชื่อความต้องการของตนเองไป นะฮะในข้อที่4ของ อุปสรรคของความสัมพันธ์ ของการตื่นรู้ของ twinflame ของ feminine เนี่ยก็คือการยึดติดอยู่กับภาพลักษณ์ความสวยงามภายนอกให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากเกินไปนะครับผมความสวยงามทางกายภาพนะฮะรูปร่างหน้าตาเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นรู้สึกด้อยค่าเวลาที่ตัวเองแบบ ไม่เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของคนอื่น ใช้ความสวยงามเพื่อดึงดูดความสนใจและการยอมรับนะฮะสร้างความประทับใจจากภายนอกนะฮะในข้อที่5นะฮะคือขาดความเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองนะครับผมมีความลังเลสงสัยความรู้สึกภายในไม่เชื่อมั่นในลางสังหรณ์นะฮะการมองหาคำตอบหรือคำแนะนำจากภายนอกอยู่เสมอไม่กล้าจะตัดสินใจด้วยตนเองนะฮะต้องพึ่งพา ความคิดเห็นของผู้อื่นนะฮะ feminine ก็ มักจะชอบไปดูหมอดูนะฮะต่างกับ masculine นะฮะจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ปิดกั้นพลังแห่งการหยั่งรู้นะฮะไม่เปิดรับข้อมูลความเข้าใจที่มาจากการรับรู้ภายในนะครับผมในข้อ 6 ของอุปสรรคของ feminine คือการยอมจำนนโดยไม่มีขอบเขตนะยอมจำนนดีนะฮะแต่การยอมจำนนแบบ feminine ที่เป็นอุปสรรคคือการยอมให้ผู้อื่นเอาเปรียบ มากเกินไปไม่สามารถตั้งขอบเขต barrier ขึ้นมาเพื่อปกป้องพลังงานของตนเองได้นะฮะพูดคำว่าไม่ไม่ค่อยเป็นนะฮะนะกลัวการขัดใจผู้อื่นเพราะว่ากลัวว่าความสัมพันธ์มันจะสูญเสียความสัมพันธ์ไปนะฮะการแบกรับความรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นนะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะฮะสังเกตถ้า feminine ที่ตื่นรู้ก็จะเริ่มเข้ามา ดูดวงแล้วก็เป็นแม่หมอกันเยอะนะฮะเป็นแม่หมอกันเยอะนะฮะ นี่ฮะ วันนี้เองเนี่ยเราก็ มาทำความเข้าใจกับ twinflame แล้วก็อัตตาที่จะต้องโดนเผา ทั้งหมดเลยที่ผมกล่าวมาเนี่ยคือภาวะของ twinflame ที่ ถ้าเกิดอยู่ในคนคนเดียวเนี่ย กว่าที่เราจะเข้าใจทั้งสองด้านได้เนี่ยมันยากมากนะฮะ จักรวาลเลยแยก relation นี้ออกมาเป็น2 relation คือให้พลังงานหยินกับพลังงานหยางเนี่ยอยู่ในตัวคนละคนเลยนะฮะแล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มากระเทาะอัตตาซึ่งกันและกันเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ในการตื่นรู้เพื่อประโยชน์ในการทำความเข้าใจกับ ความรู้สึกของความสัมพันธ์ต่างๆนะฮะแล้วก็ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองหากยังไม่ตื่นรู้ไม่เข้าเส้นทางนะฮะ จะโดนความทุกข์ความทรมานโดนการเผาอัตตาไปเรื่อยๆตราบใดที่ twinflame ยังมีอัตตาอยู่เนี่ยก็จะโดนเผาให้ทุกข์ใจไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะยอมตื่นรู้ยอมเข้าเส้นทางแล้วก็ยอมที่จะ เข้ามาทำภารกิจนะฮะเพราะนั้น twinflame หลายๆคู่เนี่ยหลังจาก เข้ากระบวนการการทำสมาธิแล้วอะไรแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าเส้นทางของภารกิจแล้วเนี่ยสภาวะต่างๆก็จะดีขึ้นครับผมในวันนี้เองเนี่ยก็หวังว่าคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจความสัมพันธ์ของ twinflame มากขึ้นแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องของแนวทางการละวางอีโก้อัตตาต่างๆของทั้งสองฝั่งอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้สวัสดีครับผม